เราก็จะมาออกกำลังกายนะคะ ในส่วนของหน้าท้องนั่นเองค่ะ เป็นวันที่ทุกคนรอคอยนะคะ บอกเลยว่าโดนสุดๆเลยนะคะ ดาวอยากให้คุณลองก็อยากให้คุณทำอย่างเต็มที่นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันเลยค่ะ
มาเริ่มกันด้วยท่าแรกกันเลยนะคะ เป็นท่า High Knee พร้อมกับ Jumping Jack นั่นเองค่ะ สำหรับใครที่ไม่ไหวนะคะ ยกเข่าขึ้นมาสลับจากนั้นแตะไปข้างๆแบบนี้นะคะ ท่านี้เนี่ยก็เรียก heart rate ของเราให้พุ่งเลยนะคะสำหรับท่าแรกเนาะ ใครไหวนะคะทำตามดาวได้เลยจะได้ burn ได้มากที่สุดค่ะ แล้วเวลาที่เรากระโดดนะคะ ลงด้วยปลายเท้าเสมออย่างที่ดาวทำเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราเอาส้นเท้าลงด้วยเนี่ยเดี๋ยวจะมีแรงกระแทก เข่าของเราค่ะ เยี่ยมเลย หายใจเข้าออกตามปกตินะคะ จะได้ไม่เหนื่อยง่าย สุดยอดไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะแตะสลับแบบนี้เลยค่ะ คือเราจะเป็น shuttle นะคะ shuffle jump นะคะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถที่จะกระโดดสลับขาแบบนี้ได้เลย ท่านี้สลับขาไวๆเลยนะคะ ดูแบบเหมือนเป็นท่าที่ไม่เหนื่อย แต่เราลองทำแล้วมันก็เรียกเหงื่อได้ดีมากๆเลยค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้ด้วย อีกนิดเดียวค่ะ เตรียมเปลี่ยนท่านะคะ สำหรับท่าต่อไปของเราค่ะ ก็จะเป็นท่าที่เราจะโดนหน้าท้องแบบเต็มๆเลยนะคะ ดึงเข่าขึ้นมา จากนั้นแตะที่ปลายเท้าค่ะ เราจะทำทีละข้างนะคะ เพื่อให้โดนโฟกัสให้แบบได้มากที่สุดค่ะ ทรงตัวดีๆนะคะ ท่านี้ ท่านี้ไม่เหนื่อยนะคะ เน้นความเมื่อยของทั้งหน้าท้องและต้นขาค่ะ ต่อไปเราจะสลับข้างแล้ว เตรียมพร้อมนะคะ ไปอีกข้างหนึ่งเลยค่ะ ยกเข่าขึ้นมา ให้ระดับเอวเป็นอย่างต่ำนะคะ จะได้โดนหน้าท้องมากที่สุด ทรงตัวดีๆค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้ด้วย วันนี้เข้าสู่วันที่ 3 ของเราแล้วนะคะ ในการทำ IF เนาะ น่าจะแบบง่ายขึ้นมากๆแล้วนะคะสำหรับวันที่ 3 ของเรา เพราะว่าร่างกายเราเริ่มปรับแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ทุกวันดื่ม MCT Oil วันละ 2 ช้อนชานะคะ แล้วก็อย่าลืมทานให้เข้ากับรูปร่างตัวเองนะคะ แล้วก็ส่งการบ้านโค้ชด้วยนะคะ ท่านี้นะคะ เราจะต้องกระโดดนิดนึงค่ะทุกคน ก็เริ่มจากนะคะ ขาฝั่งที่เราไม่กระโดดนะยกขึ้นมาก่อน เพื่อให้เราสามารถกระโดดได้สูงๆ ท่าง่ายนะคะ ก็คือแตะแล้วก็ยกขาแตะออกมาข้างหน้านะคะ แบบที่เราไม่ต้องกระโดดค่ะ แนะนำให้ทำท่ากระโดดเลยนะคะ เพราะมันโดนมากๆจริงๆ ต่อไปสลับข้างค่ะ มือใหม่กระโดดไม่ได้นะคะ ไม่ต้องกระโดด แต่ขอให้ออกแรงเตะมาข้างหน้านะคะ เหนื่อยสุดๆไปเลย อย่ายอมแพ้ค่ะ ทำช้าลงได้ แต่อย่ายอมแพ้นะคะ อย่าหยุดเด็ดขาด เราจะเหนื่อยไปด้วยกัน เบิร์นไปด้วยกัน เห็นผลลัพธ์ไปด้วยกัน ต่อไปเรามาพักด้วยท่านี้ค่ะ ไม่ยากนะคะ ท่า Side Crunch นะคะ เอาศอกของเราแตะกับเข่าได้เลย สลับข้าง ปฏิบัติค่ะ เปลี่ยนเป็นท่าต่อไปนะคะ ท่านี้ก็คือโดนหน้าท้องแบบเต็มๆด้วยการงอตัวเข้ามาช่วยนะคะ ไม่ใช่แค่การยกเข่าเท่านั้นนะคะ ให้เรางอตัวศอกหุบเข้ามาหาเข่าค่ะ วันนี้ไม่ยากนะคะ แต่โดนดีมากๆเลย เน้นความเมื่อย และมีท่าคาร์ดิโอผสมเนาะ ทำได้แน่นอนค่ะ เอาให้จบนะคะ เพราะตอนนี้เนี่ยก็เกือบจะครึ่งทางของเราในวันนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราไปบนพื้นกันบ้างค่ะ ท่านี้เดี๋ยวเราทำทีละข้างนะคะ side plank กันเลย เริ่มจากฝั่งซ้ายกันก่อนค่ะ เปิดตัวขึ้นมา พยายามให้ไหล่ข้อมือศอก แนวเดียวกันนะคะ ต่อไปเราจะสลับข้างค่ะ ให้พักแป๊บหนึ่งนะคะ หมุนไหล่หมุนแขน มาต่อกันอีกข้างหนึ่ง ถ้าเราทำถูกต้องนะคะ บริเวณที่เราจะต้องโดนเนี่ยก็คือต้นแขนหน้าท้องไหล่นั่นเองค่ะ และต้นขาเล็กน้อยนะคะ ต้นขาอาจจะโดนเพราะว่าเราเนี่ยออกกำลังกายมา2วันนะคะ น่าจะเมื่อยแล้วก็ทำท่านี้อาจจะโดนมากขึ้น แต่ว่าเน้นๆเลยค่ะ ก็คือหน้าท้องต้นแขน ไม่ต้องทำไวเหมือนดาวนะคะ ใครที่อยากทำช้าลงก็ทำได้ค่ะ เพราะท่านี้เราจะเน้นความเมื่อยมากกว่า เรียบร้อยนะคะ หยุดวิดีโอค่ะ พัก2นาทีมาต่อที่เซต2กันเลยนะคะ มาค่ะ ท่าแรกของเรานะคะ เป็นท่าแพลงก์ซึ่งเป็นท่าสุดท้ายของเซตแรก ซ้ำท่าเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆไปทีละท่ากลับไปที่ท่าที่1ของเราค่ะ เซต2เนี่ยก็จะเบิร์นมากกว่ารอบแรกนะคะ อดทนไว้ค่ะ เราทำรอบนี้รอบเดียวเสร็จแล้ว ต่อไป มาย้ำกันต่อ อีกฝั่งหนึ่งค่ะ สลับข้างนะคะ ไปเลยค่ะ เยี่ยม ค่อยๆนะคะ ไม่ต้องรีบมาก เน้นการวางตำแหน่งของไหล่ ศอก และข้อมือนะคะ ให้ไปในแนวเดียวกัน เพราะว่า กลัวเสี่ยง การบาดเจ็บได้นะคะ ถ้าเราไปวางไกลเกิน หรือว่าวางใกล้เกิน แล้วจะทำให้ท่าเสียค่ะ เซตสุดท้าย เซตสุดท้าย เราจะไม่ทำท่านี้แล้วค่ะ เต็มที่เลย อดทนไว้ อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งถอย 14 วันนี้เราจะสู้กันไปอย่างเต็มที่เลย ลุกขึ้นมายืนได้เลยนะคะ กับท่าต่อไปของเรา งอตัวเยอะๆนะคะ ท่านี้คีย์หลักพร้อมกับหายใจออก เกร็งหน้าท้องตอนที่เรางอค่ะ เป็นท่าที่ทำครันช์ได้แบบไม่ต้องเจ็บหลังนะคะ ท่านี้ ไปกันที่ท่าต่อไปนะคะ กับท่า Side Crunch ค่ะ ตอนแรกเราลองกันไปแล้วนะคะ รอบนี้เรามาย้ำกันต่อเพื่อให้มันเห็นผลลัพธ์มากขึ้น เริ่มกันเลยค่ะ ใกล้ความจริงแล้ว เมื่อยหน้าท้องเมื่อยขามากค่ะ ต่อไปค่ะ กระโดดเตะนะคะ เป็นท่าปราบเซียนของเราในวันนี้ เดี๋ยวเราเริ่มจากฝั่งขวากันก่อนนะคะ ถ้าเราอยากเตะได้สูงนะคะ เวลาเราจะ เตะเนี่ยก็คือให้เรายกขาตรงข้ามสูงขึ้นตามค่ะ เตะไปที่จุดเดียวนะคะ ต้องใช้จินตนาการนิดนึงค่ะ พยายามเตะไปที่เดิม สูงๆ อย่าเตะต่ำ ยกขึ้นมา ออกแรง ประมาณว่ามวยไทยเลยนะคะ ท่านี้ โอเค ต่อไปเราจะสลับข้างกันแล้วค่ะ พัก 10 วินาทีนะคะ 10 วินาทีรอบนี้จะรู้สึกช้า จะรู้สึกไปไวนิดนึงนะคะ เพราะว่าท่านี้แอบเหนื่อยนิดนึงค่ะ ไป เราทำได้ กระโดดขึ้นมา กระโดดเตะออกไปไขมันอะ อยากให้มันเตะออกไปมากขนาดไหน อยากให้มันออกไปจากล่างแค่ไหน ใส่แรงเลยค่ะ กับการเตะครั้งนี้นะคะ เตะออกไปค่ะ ออกไปจากล่างของเรา ฮึบ ต่อไปท่าง่ายกันบ้างนะคะ เน้นความเมื่อยด้วยการดึงเข่าขึ้นมาพร้อมกับแตะที่ปลายเท้าค่ะ ทรงตัวดีๆนะคะ ท่านี้มองไปที่จุดเดียว ค่อยๆทำ ยืดหน้าท้องและงอหน้าท้องนะคะ โดนดีมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะหน้าท้องล่าง สลับข้างนะคะ ท่าเดิมเลยค่ะ ย้ำ ยกขึ้นมา แตะ หายใจออกตอนแตะ และยกขึ้นมาค่ะ เยี่ยมไปเลย ต่อไปนะคะ กระโดดสลับ ท่าลองสุดท้ายแล้ว ฮึบไว้ เราทำได้ท่องไว้ มันจะยากขนาดไหนเชียว ท่านี้ไม่ยากเลยเนาะ สลับนะคะ ไวๆเลยค่ะ สลับซ้ายขวา ลงแค่ปลายเท้า อีกแค่ท่าเดียวนะคะ หลังจากท่านี้ อย่าออมแรงนะคะ ถ้าใครคิดว่ามันง่ายเกินไป ทำท่าให้ยากกว่าเดิมได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ กระโดดตบเลย พร้อมแทงเข่าขึ้นมา นี่คือขอให้เป็นแรงสุดท้ายที่เรามีนะคะ เยี่ยมไปเลยค่ะ เต็มที่ เต็มที่ โอ้โห เสร็จกันไปแล้วนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ